สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะคะ ชาวราศีกันย์จัดว่าเป็นชาวธาตุดินค่ะนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 3 สถานะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ในช่วงเดือนมีนาคม 2568 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะดูไปพร้อมกัน พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ หากคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวค่ะ มาดูกันค่ะว่า ชาวราศีกันย์ในสถานะของคนที่มีคู่พลังงานความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ King of Wands ค่ะ <clears throat> King of Swords Nine of Pentacles Ace of Cups Chariot และ Justice พลังงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะนะคะ ในเรื่องราวของหน้าที่การงานไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าคุณมักจะได้รับบทบาทที่สำคัญนะคะ คอยควบคุมคอยดูแลคอย control ซึ่งต้องอาศัยความเด็ดขาดในการควบคุมในการดูแล และคุณจะสามารถนะคะ จัดการทุกอุปสรรคปัญหาไปได้อย่างลงตัวในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ส่วนด้านการเงินค่ะ บ่งชี้ถึงการเงินที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงดีทีเดียวนะคะ อาจจะมีเรื่องเสียเงินบางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางเพื่อไปทำงานก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเพื่อเรื่องแบบนั้น แต่โดยมากแล้วเนี่ยรายรับของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักค่ะนะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักคู่ครอง มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้จะสวีทกันหรือไม่ค่อยได้จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะได้ติดต่อสื่อสารกันผ่านทางเครื่องมือสื่อสารหรือทางแอปพลิเคชันซะมากกว่านั่นเองนะคะ แต่โดยรวมก็ไม่ค่อยมีเรื่องจุกจิก ไม่ค่อยมีเรื่องปัญหาอะไรที่มัน วุ่นวายเข้ามาในชีวิตของความรักความสัมพันธ์ เรียกได้ว่าอยู่กันแบบสงบสุขนะคะ แต่ไม่ค่อยจะใส่ใจหรือไม่ค่อยที่จะโรแมนติกกับกันและกันมากนัก อาจจะเป็นเพราะว่าใช้เวลาอยู่กันมาเนิ่นนานแล้วก็เป็นได้นะคะ มาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีกันย์กันดีกว่าค่ะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง Page of Swords ค่ะ Justice ค่ะ Three of Cups Seven of Swords Two of Wands และ Page of Cups ค่ะนะคะ ในแง่ของการงานของคนรักคู่ครองชาวราศีกันย์เนี่ยนะค่อนข้างที่จะเจอกับ บริวารแข็งกระด้างกระด้างกระเดื่องทำให้เขาเนี่ยจะต้องไปจัดการระวังในด้านของเอกสารสัญญาหรือนิติกรรมอะไรบางอย่างที่มันเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นได้ในเรื่องราวของการงานโดยมากแล้วมักจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าที่สร้างเรื่องสร้างราวหรือชอบประทะอารมณ์กับคุณคนรักคู่ครองของชาวราศีกันย์นั่นเองนะคะส่วนในด้านของการเงินบ่งชี้ถึงการเงินที่ได้จากการแบ่งสรรปันส่วนอาจจะเป็นลักษณะหุ้นส่วนนะคะ1หุ้น2หุ้นหรือ3หุ้นนั่นเองนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือ ในด้านของเงินเงินทองทองซึ่งในการที่จะแบ่งสรรปันส่วนแต่ละครั้งเนี่ยนะคะมักจะโดนตัดโดนทอนอะไรบางอย่างจนเหลือเงินแค่จำนวนจำกัดนะคะให้กับชาวคนรักคู่ครองของชาวราศีกันย์ซึ่งมันก็บ่งชี้ถึงความรู้สึกที่ไม่ค่อยพึงพอใจนักกับการ ทำงานอะไรที่แบบร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะแล้วโดนตัดโดนทอนเยอะเกินไปนั่นเองนะคะส่วนในด้านของความรักค่ะนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะไม่ค่อยมีเรื่องกวนอกกวนใจกันสักเท่าไหร่เพราะด้วยความที่เหมือนกับว่าห่างกันไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันนะคะแต่เด็กๆหรือว่า ลูกๆหลานๆในความปกครองก็จะนำพาความสุขมาให้กับคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ มาดูค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ Five of Wands ค่ะ Death Nine of Pentacles Knight of Pentacles King of Swords และ Two of Wands นะคะตัวคนรักคู่ครอง ของชาวราศีกันย์เนี่ยถ้าอยู่ใกล้กันมากนะคะกับชาวราศีกันย์บางทีอาจจะปีนเกลียวกันหรือมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองนะเพราะฉะนั้นให้ห่างกันบ้างจะมีความสุขกว่านั้นในช่วงต้นเดือนไปจนถึงช่วงประมาณกลางเดือนอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันหรือขัดอกขัดใจกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายหรือจะสงบมากขึ้นหรือมีเกณฑ์ที่จะมองหาการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือการหาหุ้นส่วนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นระวังแค่ช่วงประมาณ เริ่มต้นนั่นเองที่จะมีปัญหานะคะแต่ หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายวันนี้ใช้ไพ่ Oracle นะคะเป็นไพ่ The Key ค่ะเอามาดูซิว่านะคะจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับพลังงานนี้นะคะ ไพ่หมายเลข74ค่ะ หมายเลข19 หมายเลข 20 หมายเลข 83 หมายเลข 88 และ <laughs> หมายเลข 34 นะคะ จริงๆแล้วว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่เรียกได้ว่ามีทั้งสุขมีทั้งทุกข์แล้วมันมีทั้งเรื่องของการควบคุมการ control นะคะแล้วมันมีในเรื่องของความเบื่อหน่ายถ้าอยู่กันไปเนิ่นนานแล้วมันก็เกิดความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นไปต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างหาสิ่งที่ชอบแล้วไปโฟกัสสิ่งนั้นนะคะเพราะยังไงแล้วเนี่ยคุณก็คือคู่กันที่เขาเรียกว่าทำบุญกันมาหลายภพหลายชาติถึงจะมีปัญหานะคะยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็ไปจากกันไม่ได้มันก็ต้องกลับมาอยู่คู่กันอยู่อย่างนั้นนะคะมีทั้งบุญมีทั้งบาปที่ทำมาด้วยกันนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาหรือเกิดความรู้สึกอึดอัดใจแยกกันค่ะแยกไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะหลังจากที่อิ่มเอมกับความสุขของตัวเองแล้วนะคะค่อยกลับมารวมตัวกันเพราะฉะนั้นแล้วมันจะช่วยลดความขัดแย้งไปได้บ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้สำหรับคน มีคู่นั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงคนคบคนคุยชาวราศีกันย์นะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร Hanged Man ขึ้นมาเป็นใบแรก <laughs> นะคะ ตามมาด้วย The Fool ค่ะ Two of Pentacles Five of Cups Six of Pentacles และ Ten of Swords มันเป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่ามีความรู้สึกอึดอัดกับปัญหาอะไรมาเนิ่นนานนะคะจนบางทีอยากจะปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้ออกไปนะคะแต่ก็ยังคงยึดยื้อไว้เหมือนกล้ากลัวๆยังไม่อยากละทิ้งเสียทีเดียวแต่มันก็ค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดใจทับถมสะสมกันมาเนิ่นนานแล้วมันมีความรู้สึกอึดอัดและเจ็บปวดอยู่ในนี้นะคะมันเป็นพลังงานของคุณชาวราศีกันย์ที่บ่งชี้ว่าคบกันคุยกันแล้วแต่มันไม่ได้สร้างความสุขมันไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยพัฒนาในด้านอื่นๆแต่มันทำให้เกิดความรู้สึก ที่เรียกได้ว่าเคร่งเครียดหรือเป็นความรู้สึกที่ถูกควบคุม control ซึ่งมันจะกลายเป็น ปัญหาที่มันยืดเยื้อยาวนานอยู่ในความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ King of Wands ค่ะ Two of Pentacles Seven of Chalices King of Swords Queen of Chalices และ Seven of Pentacles พลังงานของเขามันเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะ ไขว่คว้าหาโอกาสไขว่คว้าหาสิ่งใหม่ๆในเรื่องของโอกาสการงานหรือโอกาสช่องทางอะไรดีๆเข้ามาหาตัวเขาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ยังคบก็ยังคุยกับคุณนะพลังงานเขาก็ยังไม่ได้ยึดยื้อ ไม่ได้แบบว่าปล่อยทิ้งคุณไว้นะเพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเหมือนเป็น priority แรกเขาอาจจะให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นๆมาเป็นอันดับต้นๆและก็ให้ความสำคัญกับคุณเป็นอันดับท้ายๆเลยก็ว่าได้มันก็เลยทำให้คุณชาวราศีกันย์นะคะเกิดความรู้สึกอึดอัดและเจ็บปวดเหมือนกับว่าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการเขาเขาไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อคุณแต่เมื่อไหร่ที่เขาต้องการคุณคุณอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาอยู่เสมอมันเลยเกิดความไม่เท่าเทียมกันในด้านของความรู้สึกนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง Ten of Cups ค่ะ Chariot Queen of Pentacles Nine of Wands Ace of Wands และ Five of Wands ค่ะนะคะมันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเหมือนกับ รอการพัฒนาแต่ว่ามันไม่พัฒนาต่อยอดแล้วอ่ะมันรู้สึกว่ามันเต็มแล้วอ่ะมันไม่ได้พัฒนามันไม่ได้ต่อยอดแม้ว่าจะใช้เวลากันมาเนิ่นนานมีความเข้าอกเข้าใจนะคะมีความมั่นคงในด้านของความรู้สึกมากมายแค่ไหนแต่ก็ยังมีความรู้สึกเบื่อหน่ายก็กับการรอคอยที่เรียกได้ว่าเมื่อไหร่มันจะถึงฝั่งฝันเมื่อไหร่มันจะถึงความชัดเจนที่คุณวาดหวังเอาไว้พอคุณพยายามเอ่ยหรือพูดถึงความชัดเจนของความสัมพันธ์ที่จะขยับปรับเปลี่ยนไปอีกระดับขั้นหนึ่งก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันดูเหมือนว่าเขายังประวิงเวลาไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยก้าวหน้าแต่อยากให้ย่ำอยู่กับที่ซึ่งคุณไม่โอเคกับพฤติกรรมแบบนี้และกับความรู้สึกแบบนี้ที่คุณเจออยู่ ชาวราศีกันย์นะคะอ่ะมาดูแนวโน้มของไพ่ Oracle นะคะว่าจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมถ้าคุณไม่โอเคกับพฤติกรรมของเขานะคะ ไพ่หมายเลข 98 ซึ่งจริงๆแล้วภาพลักษณ์ที่ออกมาเนี่ยคนอื่นมองว่าคุณสองคนมีความเหมาะสมนะแต่ดูเหมือนว่าใครคนหนึ่งค่อนข้างที่จะแบกรับความรู้สึกแต่เพียงลำพังแบบหนักๆนะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ด้วยความไร้เดียงสาก็ได้แต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่นะคะ ระวังค่ะการผิดศีลหรือการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องมันจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยนะคะ ก้าวเข้าไปสู่ วิบากกรรมนะคะที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นนะคะ เนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ดึงรั้งคุณไว้นะพอเวลาคุณจะออกจากความสัมพันธ์เขาก็จะพยายามทำสิ่งดีๆเพื่อดึงรั้งคุณไว้ให้กลับมาอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ให้ค่าหรือไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณมากเท่าไหร่คุณถึงเกิดความรู้สึกที่มันอึดอัดคาราคาซังเหมือนกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เจออยู่ณขณะนี้นั่นเองนะคะและในเดือนมีนาคมนี้คุณก็ยังคงรู้สึกแบบนั้นเมื่อไหร่ที่คุณจะพยายามดึงตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนเขาจะรู้ตัวและเขาก็จะพยายามดึงคุณกลับเข้ามาอีกโดยการทำดีกับคุณจนคุณใจอ่อนมันก็เลยเป็นวงเวียนลักษณะแบบนี้ไม่รู้จบนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนโสดกันต่อดีกว่านะคะ มาถึงพลังงานของคนโสดกันแล้วค่ะชาวราศีกันย์มาดูพลังงานของคุณกันบ้างนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ Knight of Wands ค่ะ The Sun Page of Swords Two of Pentacles ค่ะ Ten of Swords และ The Fool ค่ะโอ้โหยังเป็นพลังงานของคนโสดอยู่เลยอ่ะชาวราศีกันย์ที่ยังโสดอยู่นะคะด้านของการงานคุณมีความก้าวหน้าค่ะนะคะการวิ่งเต้นการติดต่อการประสานงานต่างๆส่งผลทำให้คุณเป็นที่รู้จักทำให้คุณเนี่ยนะคะเป็นที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงที่ดีในแง่ของการจัดการนะคะส่งผลให้งานไหลเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะค่ะนะคะผู้ใหญ่ก็มักที่จะ ชื่นชอบในสิ่งที่คุณจัดการหรือในสิ่งที่คุณทำแล้วบางทีก็อาจจะผลักดันหรือช่วยเหลือหรือ ให้งานใหม่ๆกับคุณชาวราศีกันย์ในสถานะโสดเนี่ยค่อนข้างเยอะส่วนด้านการเงินจะไม่ค่อยที่จะตอบโจทย์ในด้านของการงานสักเท่าไหร่การงานมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้าเนื้องานเยอะก็จริงแต่ในด้านการเงินไม่ได้เยอะตามเนื้องานเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการหมุนเงินมากหน่อยมีการเงินที่ตึงตัวหรือมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวพันกับเรื่องของบริวารลูกหลานต่างๆนานาเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในด้านของความรักค่ะนะคะคุณก็ยังมีความรู้สึกที่เรียกได้ว่า ยังรักอิสระอยู่นะคะถ้าคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาครอบงำคุณหรือเข้ามาควบคุม control คุณก็ไม่ happy เพราะฉะนั้นคุณก็อยากได้คนที่ให้อิสระซึ่งกันและกันซึ่งตอนนี้เหมือนกับว่าก็กำลังมองหาแต่มันก็ยังหาไม่เจอสักทีนะคะมาดูซิว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีใครเข้ามาในด้านของความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ The Fool ค่ะ Prince of Chalices ค่ะ Nine of Swords Knight of Chalices Two of Wands ค่ะ และ Hermit ค่ะ ดูแนวโน้มก็ค่อนข้างที่จะมีคนสนอกสนใจคุณชาวราศีกันย์อยู่นะคะ มีทั้งคนที่อายุน้อยกว่า และมีทั้งคนที่อายุมากกว่าค่ะนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นคนที่คุณเจอจากการที่ได้ทำงานร่วมกัน การติดต่องานคุยงาน การประสานงานอะไรต่างๆเหล่านั้นนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าส่วนใหญ่ก็จะตกไปใน เขาเรียกว่าคนที่เป็น บริวารนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการทำเล่นแบบหมาหยอกไก่ก็ได้ ส่วนคนที่อายุมากกว่าเนี่ยก็ตั้งอกตั้งใจที่อยากจะทำความรู้จักหรืออยากที่จะ มีงานที่จะต้องเข้ามาคอนแทคเข้ามาหาเรื่องคุยกับคุณได้บ่อยครั้งนะคะ แต่ว่าชาวราศีกันย์เองอาจจะไม่ได้ สนอกสนใจก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกตรงใจหรือดึงใจคุณทำให้คุณเนี่ย หยุดโฟกัสไปที่เขานั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณก็ยังมองว่าคนเหล่านี้ที่เข้ามาก็อาจจะเป็นแค่ลูกค้าเป็นคนติดต่อโดยทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษ ไปกว่าเดิมนะคะอ่ะมาดูค่ะ Ace of Pentacles มีการพูดคุยการเริ่มต้นคุยกันในด้านของเงินเงินทองทองนะคะ หรือในด้านของการงานที่มันจะส่งผลทำให้เกิดความก้าวหน้านะคะ แต่ในด้านของการเงินอาจจะยังไม่ค่อยที่จะสดใสสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกในเดือนนี้งานมาเยอะแต่เงินไม่ได้เยอะตามงาน เงินอาจจะถูกตัดถูกทอน หรือถูกลดบทบาทลงไปนะคะ ในด้านของความรักคุณก็เลยไม่ค่อยได้สนอกสนใจ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาคือเขาเข้ามาสนอกสนใจคุณ แต่เขาก็อาจจะเอาเรื่องงานมาพูดคุยเป็นประเด็นมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่มีการคุยกันเรื่องงานแล้วมีในเรื่องของการเงินและผลประโยชน์มาอาจจะโดนตัดโดนทอนไป ซึ่งมันทำให้คุณชาวราศีกันย์ไม่แฮปปี้กับสิ่งนี้ แล้วใครจะเปิดใจให้กับคนที่เรียกได้ว่ามาล็อบบี้ในเรื่องของการเงินตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คุณก็อาจจะไม่ได้สนอกสนใจ ใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ อ่ะมาดูค่ะว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ หัวใจไขกุญแจ โอ้เพศเดียวกัน <laughs> นะคะ แล้วก็ การหมางเมินนะคะ การสนอกสนใจคนอื่น การรักออนไลน์รักทางไกล ไพ่ทำแท้ง และก็ไพ่ รักนิรันดร์อีกนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นความรักที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้มันเป็นความรักหลากหลายรูปแบบ อาจจะเป็นแบบเพศเดียวกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาสนอกสนใจ หรืออาจจะเป็นรักทางไกลที่มาจากต่างถิ่นต่างที่ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เข้ามาก็อาจจะเข้ามาพูดคุย อาจจะเข้ามาอยากจะทำความรู้จัก แต่ว่าเหมือนกับคุณชาวราศีกันย์มีมาตรฐานในใจของตัวเองแล้วว่าคนที่จะเข้ามาจะต้องผ่านด่านคุณหลายๆด่าน ถ้าเกิดว่าไม่ตรงตามมาตรฐานของคุณ ที่คุณวางเอาไว้คุณก็อาจจะมองข้ามและมองผ่านเลยไปแล้วรอคนที่ใช่ ซึ่งน่าจะ เดือนนี้น่าจะยังไม่ได้มีเข้ามา แต่เป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน พอจะไปได้อยู่นะคะ แต่ในเรื่องของความรักยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ นั้นชาวราศีกันย์ในสถานะโสดอาจจะยังต้องโสดต่อไปก่อน ยังไม่มีความรักดีๆเข้ามา ถึงมีเข้ามาก็จะเป็นความรักที่มันไม่ตรงใจคุณชาวราศีกันย์สักเท่าไหร่ คุณก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกคล้อยตามกับคนที่เข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ เอาละค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จะมาอัปโหลดให้เป็นประจำนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย